สวัสดีครับ บริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นนะครับ 2006 เปิดทำธุรกิจก่อสร้างมาปีนี้ก็เป็นปีที่ 17 แล้วนะครับ เริ่มแรกจากการทำงานก่อสร้างในหน้าไซต์งานนะครับ เราเห็นอุปสรรค เราเห็นปัญหาว่ากระบวนการงานก่อสร้างแบบเดิมเนี่ยนะครับทำให้ระยะเวลาหรือความสูญเสียมหาศาลทำให้ต้นทุนในการก่อสร้างเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนนะครับเป็นวิธีการผลิตในโรงงาน ปัจจุบันเราผลิตในโรงงานมาเนี่ยปีนี้ก็เข้าปีที่ 10 แล้วนะครับเชื่อมในโรงงานนะครับ ตัดนะครับ แล้วก็ทำสีทุกอย่างเป็นชิ้นส่วนในโรงงานทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ให้ช่างที่หน้างานเข้าไปประกอบที่หน้างาน ชิ้นส่วนประกอบสำเร็จรูปเนี่ยเราทำทั้งส่วนของโครงสร้างพื้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานรากสำเร็จรูปคานสำเร็จรูป หรือว่าส่วนด้านบนโครงสร้างเหล็กสำเร็จรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาโครงหลังคา หรือเมทัลชีตนะครับ เราทำทุกอย่างจากโรงงานทั้งหมดเลย จุดเด่นของงานก่อสร้างรูปแบบในโรงงาน เนื่องจากว่าเราสามารถทำงานพร้อมกันหลาย ๆ ด้านได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานฐานราก เราก็จะหล่อฐานรากไว้ในที่โรงงานด้วย งานโครงสร้างเสาเข็ม เราก็สามารถวางผังและตอกที่หน้างานได้เลย งานตัวเสา นะครับ โครงหลังคา หรือเมทัลชีตนะครับ เราก็สามารถรีดไปพร้อมกับตอนที่ทำฐานรากที่โรงงานเราได้เลย ซึ่งปัจจุบันเรามีโรงงานสำเร็จรูปทั้งฝั่งของงานฐานรากงานคอนกรีตนะครับ แล้วก็อยู่ในฝั่งของงานโครงสร้างด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ลดระยะเวลาในการก่อสร้าง ซึ่งเป็นปัญหาหลักของผู้รับเหมาเลยนะครับ จุดต่างของ Happy Warehouse ของเรานะครับ เนื่องจากว่าเราทำโกดังปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าโกดังกับโรงงานเนี่ยเราทำมาปีนี้เป็นปีที่ 17 ละ เราเริ่มเห็นจุดด้อยจุดอ่อนของสินค้าและผลิตภัณฑ์เดิมที่เราเคยใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นตัวหลังคาเดิมทีเนี่ยนะครับเมื่อ 10 ปีก่อนเนี่ยเราใช้วิธีการยิงน็อตบนหลังคานะครับ ซึ่งไม่ได้ชีตเวลายิงน็อตเนี่ยแน่นอนว่าโกดังหลังๆหนึ่งเนี่ยหลัก 3,000 5,000 หรือหมื่นตารางเมตรก็แล้วแต่เนี่ย1ตารางเมตรเนี่ยนะครับต้องยิงน็อตประมาณ 2-3 ตัว ดังนั้นทำให้หลังคานะครับ1โรงงานเนี่ยอาจจะต้องมีรูเป็นหมื่นๆรูทำให้มีโอกาสรั่วนะครับ ก็คือหลังจาก 3 ปี ลูกยางตรงบนหัวน็อตเนี่ยก็จะเกิดการเสื่อมสภาพทำให้เกิดปัญหาเกิดการรอยรั่ว แล้วก็เป็นปัญหาตามมากับลูกค้าเสมอ เราก็เลยเปลี่ยนหลังคาของเราเป็นหลังคาคลิปล็อกไปแล้วนะครับ ซึ่งไม่ต้องเจาะรูนะครับทำให้ลดการรั่วซึมได้ค่อนข้างเยอะ อีกอย่างนึงก็คือเรื่องโครงหลังคาของเรานะครับที่เราใช้เนี่ยเนื่องจากว่าเดิมทีเราใช้เหล็กดำสิ่งที่เราทำนี่คือเหล็กดำเวลาเราทาสีเนี่ยเราทาสีได้เฉพาะข้างนอกอย่างเดียวนะครับ แต่ในโพรงของท่อหรือในโพรงของเหล็กกล่องเนี่ยเราทาสีไม่ได้ ดังนั้น Happy Warehouse เราเลยเปลี่ยนเป็นโครงสร้างที่เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ซึ่งมีข้อดีก็คือเหล็กกัลวาไนซ์เนี่ยผ่านการกระบวนการการ ขึ้นรูปนะครับตั้งแต่ต้น ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นกัลวาไนซ์เกือบทั้งหมดนะครับทำให้โอกาสเกิดสนิมเนี่ยค่อนข้างยาก ข้อที่ 3 ก็คือรูปแบบการต่อประกอบทุกอย่างเนี่ยนะครับหรือเชื่อมเนี่ยเราเชื่อมจากโรงงาน เราใช้เครื่องจักรชนิด CO2 นะครับทำให้การเชื่อมมีความต่อเนื่อง แล้วก็ มีรอยเชื่อมที่แบบ 100% นะครับณปัจจุบัน สิ่งที่เราเห็นอีกตัวหนึ่งนะครับก็เรื่องของ Metal Sheet นะครับเดิมทีเนี่ยเราได้นำเข้า Metal Sheet จากเมืองนอกมานะครับเข้ามาทำนะครับเหมือนกับหลายบริษัทนะครับแต่เราเริ่มเจอปัญหาว่าเวลา Metal Sheet เนี่ยใช้ไปประมาณสัก 4-5 ปีปั๊บเนี่ยนะครับคุณภาพหรือว่าความต่อเนื่องคุณภาพไม่ค่อยดีนะครับช่วงหลังเราก็เริ่มใช้ Metal Sheet ที่เขารับประกันนะครับหลายๆยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นของ BlueScope ที่รับประกัน 30 ปีหรือไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อดองกุ๊กนะครับปัจจุบันก็รับประกันให้เรา 30 ปีเหมือนกันดังนั้นเนี่ยลูกค้าที่เลือกใช้โกดังของเรา Happy Warehouse นะครับมั่นใจได้เลยว่า Metal Sheet ที่ท่านใช้นะครับก็ทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยก็รับประกันให้แบบ 100% ถึง 30 ปีเลยนะครับปัจจุบันเราเปิดมา 17 ปีเนี่ยนะครับเราก็รับลูกค้านะครับผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉลี่ยต่อปีเนี่ยเราก็ผลิตเหล็กนะโครงสร้างให้กับลูกค้าที่เป็นทางผู้รับเหมาหรือทาง end user เองเนี่ยครับปีหนึ่งก็น่าจะเป็นหลักหมื่นตันนะครับแล้วก็ในการทำโกดังต่อปีหนึ่งเนี่ยเราผลิตได้โดยเฉลี่ยนะครับประมาณสัก 50,000 ถึง 60,000 ตารางเมตรนะครับต่อปีนะปัจจุบันกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยที่ทำไปแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยมีมากกว่า 500 โครงการนะครับที่ทำกับเรามาแล้วเราก็ยังมีลูกค้าเก่าที่เคยซื้องานกับเรานะครับก็กลับมาทยอยซื้อเราอย่างต่อเนื่องนะครับปัจจุบัน